สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีตอนกลางคืนพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม ฝนตกพี่น้องเอ้ย หลังจากพากันกินข้าวแล้วก็พากันเข้านอน ออกมาเบิ่งฝนว่าแฮงหรือค่อย ฟ้าก็บ่ได้ฮ้องแฮงดอกพี่น้อง ฟ้าเหลื่อม ก็เลยถ่ายบรรยากาศฝนตกฮำเถียงนาน้อยให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ โอ้ย เดี๋ยวบ่ได้ฟัง ตกริน โอ้ย หน่อไม้หน่อแมงก็สิออกเนาะพี่น้อง ตกแฮงๆ ก็ยังไค จากๆ พอได้หาหน่อไม้ พอได้กิน ช่วงนี้ก็ช่วง มื้ออื่นก็สงกรานต์แล้วเนาะ ชวนเขาไปก็สิบ่ เขาสิบ่ไปแล้ว <laughs> มื้อตี้หาหน่อไม้ก็ได้ เป็นบุญงาน น้องหลีก็สิลงเมือหาย่าเพิ่น ลงเมือหดสรงย่า กระท่อมน้อยเฮา ฝนตกฮำ ฝนตกมื้อนี้อากาศดี หำกับแม่ย่าก็นอนป้าลุง
อ้าว ไปช่วงได้พวกคุณหลบเลย
จักนำเขา ไปสิออกทางลุ่มบ่จ๊ะ
ฮะ โอ้ มันตกเข็มไปอยู่
หำ นอนหลับฝันดีเด้อ มาสินอนนำย่าบ่มื้อนี้บ่ นอนนำย่าบ่
เออ
หลับแล้ว พากินนม เพิ่นเมื่อยเด้มื้อนี้ วิ่งแล่นตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ยตุ้งตุ้ย ย่าจนยอมป้าลุงเอ้ย ยอมแล้ว ผู้เราอะ
ยอม
ยอมแล้ว
ยอม ยอมว่ะ บ่ไหวแล้วเมื่อย
จนว่าบอกให้เพิ่นนั่ง นั่งในหำว่ะ จั่งได้นั่ง เบิดแล้วแม่ ถอดออกซะ หลับแล้ว แน่ เบิดฤทธิ์ละป้าลุงเอ้ย โอ้ย เป็นตาซังแท้เด้
พัดลมจะแบบ พัดลมจะไกลคือเย็น
ຄັນນ້ອງລິດ ນ້ອງເນີຍຍັງນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ກະທ່ອມ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາ. ຫາມນອນກ່ອນໂລດແລ້ວ ຫາມແລ້ວເນາະ ຫາມນອນກ່ອນໂລດແລ້ວ. ເບິ່ງທາງຫຼັງບ້ານພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ. ຕົກແຮງໆເດີຝົນເດີ ເທລົງມາ ເທລົງມາແຮງໆແດ່.
ຫຼັບແລ້ວມັນຄືຊິໄດ້. ໂອ້ ໄປເຂົ້າໃນຍັງບໍ່ຫຼັບເລີຍ.
ຮະ?
ໄປເຂົ້າໃນຊິຫຼັບ.
ເອີ ບໍ່ຫຼັບ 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 ມັນຊິຫຼິ້ນ
ມັນຊິຫຼິ້ນເດ້ ຄືນຍັງບໍ່ນອນ ສຽງຢູ່ ເອົ້າ ວ່າ ວ່າຢູ່. ນົມກິນແລ້ວຫຼັບ.
ຫາກະໄຄຢຸດຖ່າຍໄປປະລຸງເອີຍ.
ລົງຈົມແລ້ວ.
ວິ່ງໄດ້ບາດນີ້ ຍ່າງແລ່ນເລີຍບາດນີ້ ມີແຕ່ຍ່າງ
ມັນເບົາໂຕເດ້
ມີແຕ່ແລ່ນ ມີແຕ່ວິ່ງເລີຍປະລຸງ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ແຄບແລ້ວ. ມັນບໍ່ຢູ່ແລ້ວ ມັນແນະນຳແລ້ວ.
ນອນເລີຍ.
ຢ່າດິນໄດ້ ຢ່າດິນໄດ້ ບໍ່ຢ້ານໄດ້ ຖ້າບໍ່ດິນໄດ້.
ນອນຊະ ຊາຍັງນອນເລີຍ.
ສຽງແຮງມັນມາເລີຍ.
ຫຶ? ຢາກນອນແຈນັ້ນກໍນອນ ຢູ່ທາງນັ້ນບໍ່ມີໃຜນອນ.
ນອນແຈໃດ?
ເອີ ນອນແຈນັ້ນກໍນອນ ຍ່າລາວບໍ່ໄດ້ນອນ. ມາຫາມັນຊິຍໍເຂົ້າໃນພຸ້ນແຫຼະ.
ເຂົ້າໃນ ກໍຄືນນອນກໍບໍ່ໄດ້ ມຸດກິນກັນເຂົາ. ບໍ່ຕັ້ງພໍ່ເຂົາ.
ເບິດລິດແລ້ວ ພໍ່ນ້ອຍກໍໄດ້.
ມັນລະງອຍໂລດບາດ.
ໃສ່ນ້ອຍເລີຍ.
ນ້ອຍກິນນົມໄປເທົ່າໃດນອນເລີຍ.
ຈະສັ່ງນະເນີຍ ຖ້າເພິ່ນນອນນະ. ຈັກໜ້າຕາຄືຜູ້ໃດເນາະ.
ໂຕມັນຄົນຈົມເລີຍ.
ບໍ່ເນີຍ ນ້ອງຄືໃຜເນີຍ?
ຄືພໍ່.
คือพ่อเจ้าน่ะ คือพ่อใหญ่บ้านใหม่น่ะบ่
<laughs> ก็คือมันนั่นแหละ เบิ่งจังหนึ่งก็ได้
แล้วเดียวมันเนาะ
เออ
แม่แม่ทำสีเหลือง
หึ
ใบหน้ามันจะเหมือนกัน ใบหน้ามันคือผ่า ใบหน้า
ผ่าอะไร
ผ่าลูกใหม่นี่ใบหน้ามันเหมือน หน้าที่ยาว มันคือผู้หญิง ปกติแบบนี้หาไม่ได้เห็น
แล้วก็ว่าหน้าตาคือผู้หญิง คือผู้หญิงเนาะ
แล้วเขาบ่ถาม เขาบอกผู้หญิงอยู่เลย
แต่ว่าถ้าผู้หญิงอันบ่ตัดผมให้ดอก ถ้าผู้หญิง ผู้ชายตัดให้ ว่าสิตัดให้อีกอยู่มื้ออื่น
เออ ได้วันอาทิตย์
มันแทงหูเธอ เธอเห็นอันนี้แหละ ผมแทงหูเธอบ่
มันมือหนักบ่
มื้อนี้นะ ย่างเลาะให้เธอเดิน แม่ แม่
แล้วสิเป็นแล้วเป็นเสียงของลูกนะ จะเป็นอะไร ที่เขาว่าจะเป็นคนหัวจะ
จังหวะ ก็สิหัวแล้วมันเสียงเนาะ โอ้ย เจ้าน่ะสิเจ๋งน้อง เพิ่นอยากให้บักหำนอนนั่นนั่น แม่นอยู่ตอนสินอนน่ะเนยนอนแนวนี้ มาเนยนอนหลับเด้ซะ
มันเป็นอะไรสิ มันสิได้ปาดคอน้องที่ ผู้ที่มันก็ฮอดผู้ เห็นมันดึงขึ้นมาปากไผ่สิฮอด เอาปากไผ่ ไผ่ได้ยังอยู่
อดีตกับแฟนเรายังอยู่ค่ำอยู่บ่เนย ห้องน้ำบ่ ฝนตกจากๆ อยู่ก็เนาะ ก็ไปเบิ่งข้างนอกก่อน ฝนตกรินเดือน 4 เนาะพ่อน้องหลี มันแห้งแม่ ปาโลด ปาโลด ไปเหี่ยวบ่
ไปเหี่ยวทางใดล่ะ ฝนตกกว่านี้ อ้าว
บ่ซื้อกระจอกมาสิ
คุณเอากระจอกไปเลย
แม่น เอากระจอกเด้อ
เอากระจอกมา คนละอัน โอ้ ฝนแฮงเนาะ ເອົາມາໄປຍ່ຽວກ່ອນ ມຶງໄປຍ່ຽວກ່ອນ ຢ່າມັນໄປ ຢ່າໄປທາງນີ້ເດີ ຢ່າໄປຍ່ຽວທາງຫົວເດີ ພີ້ມາຍ່ຽວທາງພີ້ ທາງກອກພີ້
ໃຕ້ ທາງໃຕ້
ພີ້ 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 ທາງພີ້ ຢ່າໄປຍ່ຽວທາງນີ້ ທາງຫົວ ມອງພະແມ່ເຖົ້າ ຍ່ຽວຫັ້ນແລ້ວ ໄປເຂົ້າໄປໃນລົດ.
ນອນບຽດພໍ່ໃຫຍ່ ປ່ຽນກັນໄປ ເຮົາກໍຊິໄປຄືກັນ ຝົນຕົກ.
ມາ ເຮົານ້ອຍກໍນອນຢູ່ໃນ ຢ່າມັນ
ຢ່າເພິ່ນ
ມາ ແມ່ເຖົ້າ ມາ ມຶງ ໂອ້ຍ.
ອາກາດດີມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮ້ອນ ນອນຫຼັບດີແລ້ວ.
ພໍ່ໃຫຍ່ອ້ອຍລາວຄືຊິບໍ່ໄດ້ລຸກຍ່ຽວກາງຄືນ ນອນເບິດຄືນບໍ່ຈັກ.
ໄປ ເຂົ້າໄປຢູ່ນຳນ້ອງໄປບັດນີ້ ປ່ຽນກັນເຂົ້າ.
ມາຍ່ຽວ
ເອີ
ມາພີ່ເຮົາ
ຫ້ອງນ້ຳບໍ່? ໄປ.
ໄມ້ຄົວ
ອາກາດດີ. ກັນໃໝ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບຄຸນຫຼາຍທີ່ມາເບິ່ງມາຊົມເດີ. ຂອບຄຸນທຸກໆຄອມເມັນ ທຸກໆກຳລັງໃຈ.